มาแล้ว
ชิวไม่ต้องแอนเลย ทำไมมันสูงจัง
ขอสูง
เอาเลยพี่แดง
มาแล้ว
เกิดเกิดเกิดนะพี่ดูไว้อ่าพี่ยาว
มาแล้ว
อย่างนี้มันหมูหวานอ่ะมันสูงอ่ะ
มาเร็ว มาเร็ววงเลือดไทยส่งทีมมาดิ
เอาอย่างนี้มันง่ายอ่ะผ่านโอเคเอ๊ะแต่พี่ยาวจะผ่านไหมเนี่ยมันสูงนะเนี่ย พี่ยาวจะติดนะเนี่ยพี่ยาวโอ้โห อะไร เป็นอ่าโอเคค่ะ พี่แดงจะไหวไหมเนี่ยเอวยังไหวไหมเนี่ยอาจ้าอาจ้าโอ้โห ว่าเธอไม่ได้เอาพี่หลีสู้สู้
ได้จากฮาวายด้วย
มาแล้วเข้ามา
ฮาวายเข้าไปพี่
นี่ลีลาน่ะลีลาน่ะสิบคะแนนถ้ารอดเดี๋ยวดูก่อน อาเฉียดเฉียดเลย บอกแล้วอย่าไว้สิวอย่าไว้สิว
เฉียดฟันเฉียดฟันเฉียดฟัน
กรุณาเก็บฟันด้วยเพราะฟันของท่านจะติดไม้ของเรา อ่าพี่หลีอ่ะเน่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 โอ้โหอาจ้าเลย อาจ้าอาจ้า
พี่แค่เดินผ่านพี่ก็รอดแล้วเนี่ย มาแล้วฮอนมาแล้ว
เอาค่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนพี่เขาบอกว่าแหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่บอก
พี่จะโหดไปหน่อยแล้วมั้ง
พี่เขาบอกเอาแบบให้มันรู้รู้เรื่องไปเลยนะ วัดไปเลยว่าเอวเป็นยังไง เชิญค่ะ พี่เขาอยากได้เตี้ยๆเขา ท้าชิงพี่เขาอยากเตี้ยใช่ไหมพี่ท้าชิงคนเตี้ยเลยใช่ไหมพี่ มาพี่เขาอยากพี่
ไว้ใจไม่ได้พี่แดงเขานี่
พี่เขาจะท้าชิงเอาเตี้ยเลย
เขาแชมป์ละครลิงเก่าอะเราต้องเข้าใจ
พี่แดงเชฟละครลิงเก่าเหรอ
ไว้ใจไม่ได้
พี่เขาบอกไม่เอาไม่เอาพี่เขาขอเตี้ยเลยพี่แดงบอกไม่สะใจเอาตรงนี้เอาตรงนี้ใช่ไหมพี่ใครจะสู้พี่แดงบ้างฮะขนาดนี้
เห็นพุงก็ไม่สู้แล้วค่ะ
ความสูงขนาดนี้มีใครสู้
เห็นพุงก็ไม่สู้แล้วค่ะ
ความสูงขนาดนี้มีใครสู้อ่า ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าใครจะสู้นี่ของพี่ก็เตี้ยเออพี่ฮอนดู ห้ามแทงคนข้างหลังห้ามแทงคนข้างหลัง กติกาอย่าแทงคนข้างหลัง นี่ จะไหวไหมเนี่ยพี่ อ่ะเตี้ยหน่อยอันน่ะอันน่ะอันน่ะอาจารย์ นึกว่าได้นึกว่าได้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะมีใครมาเสี่ยงคะ
ด้วยความสูงประมาณนี้มีใครใครบ้างเอ่ยอ่ะอ่ะฮอนอ่ะฮอนโชว์ได้โชว์ได้ฮอน นี่โอ้โหสบายเลย
คนคนนี้สิทธิ์กวางเจาคน่นี้สิทธิ์กวางเจา
แม พี่แดงพี่แดงสู้ใหม่อ่ะเอาลองใหม่
เอาไหมเอา
ดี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  หลับเออ อ่ะอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
เออสบายอยู่แล้ว ละละ นี่คือของจริงเห็นไหมไม่ต้องใช้ตัวช่วยเออนิดเดียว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 
อ๋อลุ้นทุกคนลุ้นมากเลย
มีท่านอื่นไม่เอ่ย
เอาเชิญค่ะ
ต่อค่ะ
Everybody grab your limbo.
ไม่มีเหรอคะความสูงระดับนี้ไม่มีใครสู้
คุณกัญญาไปไหนคะคุณกัญญา
ไม่ใช่โดดข้ามเอาพี่หลีไปไหนอ่ะพี่หลียังสู้ได้อยู่นี่
คุณกัญญาไปไหนไม่ทราบค่ะ
เชิญค่ะพี่
พิธีกรงานคืนนี้หายไปแล้วเหรอคะเนี่ย
Every limbo boy and girl
ประมาณนี้ได้อยู่แล้วพี่อ่ะสู้
all around the limbo world, gonna do the limbo rock all around the limbo clock.
สู้
Jack be limbo, Jack be quick, Jack go on the limbo stick
อ่ะ
all around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock.
เอาสู้เขาสู้เขามีช่วยอยู่มีคน
Limbo lower.
ไม่ง่ายระดับระดับความสูงวัดจากพื้น
First you spread the limbo feet, then you move the limbo beat. Limbo ankle, limbo knee,
พี่แดงเชิญต่อเลยค่ะ
bend back like a limbo tree. Jack be limbo, Jack be quick, Jack go on the limbo stick, all around the limbo clock.
อันแน่ เอาจริงเอา เออเออ
Hey, let's do the limbo rock. La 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 la.
พี่แดง
ไม่สู้เหรอคะสู้ป่ะคะเนี่ย
สู้นะเนี่ยสู้นะเนี่ยทำไปเล่นไป เอาเอาพี่ฟันหนูไม่เอานะพี่ เสียงปรบมือพี่แดงหน่อยค่ะกำลังใจกำลังใจมาแล้ว โอ้ยอีกขั้นหนึ่งไหวไหมพี่
Get yourself a limbo girl,
ไม่มีคู่ต่อสู้เหรอเนี่ย
give that to the limbo world.
ตายแล้ว
There's a limbo moon above,
ไม่มีคู่ต่อสู้จริงพี่โต้ง อ่ะ
you will fall in limbo love.
ทำไมนั่งเบียร์ซิ่งเลยนะเบียร์ซิ่งเนี่ย มาแล้วมานี่ขั้นนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่แดงก็หาคนท้า
All around.
อย่าท้าอย่าท้าพี่โต้งบอกอย่าท้า
The limbo rock. Don't move that limbo bar. You'll be a limbo star. How low can you go?
โอ้โหนี่
Get yourself
Hello can you go
พรุ่งนี้ใครจะเบสกับพี่โต้งก็เชิญเลยนะคะเพราะว่าพี่หวังไปตีกอล์ฟไม่ได้พี่เอวบินไปแล้วเนี่ย
Jack be limbo, Jack be quick, Jack go
เดี๋ยวดูเอวก่อนนะคะดูเอว
อ่าเป็นเทคนิคใหม่นะคะเขาจะยื่นขาซ้ายเข้าไปก่อนเพื่อเอาน้ำหนักไปข้างหน้าอ่าเห็นไหมคะคนต่อไปค่ะคุณฮอนอ๋อคนนี้แอนเองอ๋อเข้าตาเข้าตาพี่หลี เฮ้ยมันแรงไปพี่ อ่าลงไปขั้นค่ะ
ลงได้อีกลงได้อีกค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะคนแรกๆพี่โต้ง พี่โต้งท่านแรก เทคนิคของพี่โต้งนะคะสังเกตดูให้ดี ท่านจะยื่นขาซ้ายเข้าไปก่อน ตอนนี้กำลังเลงว่าจะเอาน้ำหนักไปทางไหน
ไม่แน่เดี๋ยวจะเอาขาไหนก่อนนะเดี๋ยวดูนะคะ
อ่าดู เทคนิคของแต่ละคนนะคะเขาจะยื่นขาไปก่อน โอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ย
เที่ยวนี้อาจจะยื่นหัวเข้าไปก่อน เอาไงเอาไงพี่
เอาเข้าเข้าทีละครึ่งก็ได้พี่ ใจเย็นใจเย็น
ตัดสินใจไม่ถูก กำลังนึกอยู่นะ
โอ้ยตายแล้วคนดูก็เอี้ยวไปด้วยนะเนี่ย
โอ้ย
All around the limbo world.
พี่แดงเร็ว
หรือว่าเอาหัวเข้าไปจ่อมจริงๆนะ
ผ่านนะ
All around the limbo clock.
พี่
Jack the limbo.
เอาโม้อีกพี่นั่นมันตอนเด็กตอนแล้วพูดถึงตอนนี้พี่
ได้ตอนตอนไหนพี่
All around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock. Get yourself a limbo girl.
อันแน่เขาทาเนี่ยเขา ไปเรื่อยๆ
Right in the limbo world. There's a limbo moon above. You will call the limbo.
พี่ พี่คนลพบุรีนึกพี่แดงคนลพบุรีใช่ไหมฮะนึกถึงลิงลพบุรีให้ดีๆแล้วกันพี่เวลาลิงรดต้นไม้อะ
All around the limbo clock.
แบบนั้นอะ
Hey, let's do the limbo rock.
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ต้องให้เรียกรถพยาบาลไหมพี่นี่ของจริงของ ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
สังเกตนะคะ ขากับเข่าเริ่มติดกันแล้ว ผ่านผ่านผ่าน
ยอมไหมคะ ฮอนคนสุดท้าย ถ้าฮอนผ่านอันนี้ถือว่าชนะ อ๋อพี่เด็ก อ่ะถ้าผ่านอันนี้นะถ้าผ่านอันนี้ชนะ ถ้าทำได้ให้ชนะ
ก้นหนักไปหน่อย
ทุกคนยอมแพ้หมดนะฮะขอเชิญ